สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะครูผึ้งก็จะมาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก นะคะ ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ หน้าแรกหน้า สี่สิบห้า นะคะ เขาให้เราเขียนแสดงวันเดือนปีค่ะ การเขียนวันเดือนปีนะคะ อย่างเช่นนี่ตัวอย่าง ศูนย์สองทับศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ อ่า เราก็มาดูว่า อ๋อ ศูนย์สอง อันแรกก็คือวันใช่ไหม วันที่สองนั่นเองค่ะ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเดือนที่หนึ่ง คือเดือนมกราคม หกศูนย์ ก็คือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเอง เราก็มาเขียนตรงนี้ว่า ศูนย์สองทับศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ เนี่ย หมายถึงวันที่สองมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เราก็มาไล่ดูข้อที่หนึ่ง ศูนย์สี่ทับศูนย์เก้าทับหกหนึ่ง อ่า หมายถึงอะไรลูก วันที่สี่ เดือนเก้าคือเดือนอะไรคะ เดือนเก้าก็คือกันยายน หกหนึ่ง นะคะ นี่วันที่สี่กันยายน พศสองห้าหกหนึ่ง ค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบ นะ ยี่สิบเอ็ด คือวันที่ยี่สิบ สิบสอง เดือนสิบสอง คือเดือนอะไรลูก ธันวาคม ลงท้ายด้วย ยี่สิบ นี่จะเป็นพศหรือว่าคศนะ พุทธศักราช หรือว่าคริสตศักราชลูก อ่า มันน่าจะเป็นคริสตศักราชใช่ไหม ตัวย่อก็คือคศนะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คศสองพันยี่สิบ ค่ะ สำหรับคศหรือคริสตศักราชเนี่ยก็จะเป็นปีที่ใช้เป็นสากลนะคะ ถ้าหากว่าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นคริสตศักราชเนาะ แต่ว่าของเราของไทยเนี่ยก็เป็นพุทธศักราชนะคะ ดังนั้นก็จะมีพศกับคศ ถ้าหากว่าเป็นคศเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองพัน ต้นๆเอง เรื่องนี้ครูผึ้งว่าเด็กๆน่าจะได้เรียนกันในวิชาสังคมแล้วนะคะ สำหรับพุทธศักราชกับคริสตศักราชเนี่ยนะคะ โอเคต่อไปค่ะ สิบห้าทับศูนย์หกทับหกสอง ก็หมายถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ยี่สิบห้า กจุดพจุดสองห้าหกหนึ่ง อ่า ก็หมายถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปข้อห้า สาม เมจุดยจุดสองห้าหกสอง ก็หมายถึงวันที่ สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สิบเก้า สค หกสาม หมายถึง สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบส ม ยี่สิบห้า ตค หกหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า อ่า เลขน้อยๆแบบนี้ก็ต้องเป็นคริสตศักราชนะคะ ก็ตอบวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์จุดหกหนึ่ง ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ต่อไป อันนี้จะเห็นตัวเลขเล็กหน่อยนะคะ เด็กๆสามารถดูในหนังสือของเด็กๆได้ น่าจะเห็นชัดกว่านี้เนาะ เขาให้เขียนวันเดือนปีของวันผลิต และวันหมดอายุจากฉลากสินค้าค่ะ อันนี้เด็กๆก็สามารถดูถุงขนมหรือว่า อา อาหารกระป๋องหรืออาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นขวดน้ำเป็นอะไรที่มันเป็นอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุบอกนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกัน อย่างเช่นอันนี้ค่ะ น่าจะเป็นขนมนะคะ เขาบอกว่าวันผลิตคือ สิบสามทับศูนย์สองทับหกสอง ก็คือวันที่เท่าไหร่ลูก ผลิต สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันหมดอายุก็คือ สิบห้าทับศูนย์สองทับหกสอง ค่ะ ก็คือ สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นแหละ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ แสดงว่าอันนี้เก็บไว้ได้แป๊บเดียว ต่อไปเป็นอาหารกระป๋องนี่น่าจะเก็บไว้ได้นานนะ วันผลิตคือ ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งแปด ก็คือวันที่ ห้า กันยายน คริสตศักราช สองพันสิบแปด ค่ะ หมดอายุล่ะ ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ก็คือ ห้า กันยายน คริสตศักราช สองพันสิบเก้า เก็บไว้ได้หนึ่งปีนะคะ ต่อไปเป็นน้ำเต้าหู้ วันที่ผลิตก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันหมดอายุค่ะ ก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันนี้เก็บไว้ได้ไม่ถึงปีนะคะ ไว้ได้ไม่กี่เดือน ประมาณ สี่ เดือนนะคะ ก็จะหมดอายุแล้ว ต่อไปไอศครีมค่ะ ไอศครีมนี้ผลิต สามสิบ สิบสอง สิบเก้า ลูก ก็คือ สามสิบ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ถ้าหากว่าเลขตัวท้ายมันน้อยๆ แบบนี้นะคะ สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปด อะไรเงี้ย เป็นคริสตศักราช เพราะว่าพุทธศักราชของเราเนี่ย ปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะเป็นเยอะๆเลยนะคะ แบบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างนี้เลย อันนี้มันแค่ สิบ กว่าๆนะคะ หรือว่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย จะเป็นคริสตศักราชค่ะ ต่อไปวันหมดอายุนะ สามสิบ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ ค่ะ ก็คือ สามสิบ กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะคะ อ่ะ โอเค ต่อไป หน้า สี่สิบหก นะคะ ใบบัวซื้อขนมวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย อีกสองวันจะหมดอายุค่ะ ดังนั้นขนมหมดอายุวันที่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบแปด อีกสองวันใช่ไหม ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ แสดงว่าหมดอายุวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยาชนิดหนึ่งผลิตวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งปีจะหมดอายุ เพราะฉะนั้นหมดอายุวันไหนลูก สามสิบ พฤษภาเหมือนเดิม แต่พศต้องเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ต่อไป ข้อสามนะคะ คุณแม่ซื้อเค้กมาวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ วันหมดอายุเขียนไว้ว่า ศูนย์แปดทับศูนย์หกทับหกสอง ก็คือวันที่ แปด มิถุนายน ปี หกสอง ปีเดียวกันเดือนเดียวกันแต่วันที่ แปด ลูก ดังนั้นอีกกี่วันจะหมดอายุคะ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด อีก สาม วันถึงจะหมดอายุนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูผึ้งก็สอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ครบทุกข้อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ